โอเคนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บึงบูรพานะครับ เป็นครั้งแรกที่เรามากันเพราะว่าบ่อเพิ่งจะเปิดได้ประมาณ สี่ วันนะฮะ ตอนนี้กำลังเดินไปที่เคาน์เตอร์นะครับ จะไปสอบถามรายละเอียดว่าเป็นยังไง เดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับผม ว้าว ที่นี่กว้างมากเลยครับ ตรงนี้เป็นโซนสวนอาหารนะ คือมันยังใหม่อยู่มากๆเลยนะครับเนี่ย ว้าว เราไปดูกันครับ น่าจะเป็นโซนสวนอาหารนะครับ ตรงนี้ ว้าว บรรยากาศดีมากครับ ที่มีเป็นบ้านพักนะครับ พร้อมบ่อตกปลา แล้วก็เมื่อกี้ที่ผ่านมาเป็นสวนอาหารด้วย เรียกได้ว่าครบวงจรครับ ตอนนี้เราถึงห้องพักเราแล้วที่บึงบูรพานะครับ Fishing Park วันนี้เราพักเป็นบ้านปลากุเลานะครับ ไซส์ S เอ่อมีแอร์นะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว่าจะเป็นยังไงครับ นี่นะครับ บ้านปลากุเลา โอ้เสียงดังนิดนึงนะครับ วันนี้มีเด็กๆมาด้วยเยอะนะ เข้ามาข้างในก็จะมีทีวีนะครับ ทีวีนี่อยู่ในส่วนข้างนอกนะครับ อ่า นี่พี่เป๊ปครับ พี่เป๊ป สวัสดีครับพี่เป๊ป สวัสดีครับพี่โยก โอเค ผม ผมลงอย่างนี้นะ ผมไม่มีตัดทิ้งนะ ผมบอกเลย ด้านนู้นที่เห็นไฟก็จะเป็นเหมือนซุ้มนะฮะ เป็นซุ้มนะครับ ตกปลาได้ แล้วก็กว้างขวางมากครับ ด้านนู้นจะเป็นสวนอาหารนะครับที่เดินผ่านมาเมื่อกี้นี้ แล้วก็ทางนั้นจะเป็นบ้านนะครับ ไล่ไปนะครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เด็กๆเยอะ บึงบูรพาครับ ไม้แรก เป็นทุ่นนะฮะ แล้วก็ลำครับ ลายสามเมตร เดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นยังไงสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มัจฉาพาเที่ยว อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บึงบูรพาฟิชชิ่งปาร์คนะครับ เป็นครั้งแรกของเราเลยเพราะว่าบ่อเพิ่งเปิดครับ บ่อเปิดไปเมื่อวันที่สี่ครับ วันนี้วันที่แปด ก็ได้จองเป็นบ้านพักนะครับ ได้เป็นบ้านไซส์ S นะครับ ชื่อบ้านปากูเลา วันนี้จะอ้าวปลากินครับ เดี๋ยวตามมาต่อครับผมสวายครับตัวนี้โอเคไปแล้วไปแล้วไปไม่ได้ดู ไม่ได้ดูตัวด้วยครับเจแต้มแรกที่นี่นะครับ เป็นสวายนะไซส์ประมาณ ห้าหกโลนะครับ ถือว่าเปิดได้สวย แต่คืนนี้ตามมาต่อครับ ไปสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มัจฉาพาเที่ยว อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เอาใหม่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บึงบูรพาฟิชชิ่งปาร์คครับ เป็นครั้งแรกของมัจฉาพาเที่ยวเลยนะครับ เพราะว่าบ่อเพิ่งเปิดได้แค่ สี่ วันนะครับ เปิดไปเมื่อวันที่สี่ครับ แล้วก็วันนี้วันที่แปด ได้จองเป็นบ้านพักนะครับ บ้านพักไซส์ S นะครับ เป็นบ้านแอร์นะครับ ชื่อว่าบ้านปากูเลานะครับ ก็จะเป็นยังไงกับบึงบูรพานะครับ ชลบุรี เดี๋ยวคอยติดตามครับ ในมัจฉาพาเที่ยว อี พี ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับผม ไปครับ น้องเพชรโดนอะไรครับเนี่ย
รวมเบ็ดนักโต๊ะมาด้วยครับ
โอ้ จัดเลยครับผม จะเก็บอยู่พอดีเลยครับ จัดมาเลยครับ เอ๋ครับ สวายครับผม พอกันครับผมวันนี้ คนละแต้ม สวาย โอเค กลางฝนเลยนะครับ กับบึงบูรพาฟิชชิ่งปาร์คครับน้าเฟฟกับแต้มสองฝนตกตกครับผม ตัวนี้ตัวนี้บึกวะครับน้าเฟฟบึกนะ บึกนะครับ ตัวนี้บึกมาแล้วนะครับ บึกมาแล้วนี่ไซส์น่าจะห้าหกโลนะน้าเฟฟนะ ได้ไหมครับ ได้ครับ
สามสี่ห้า
ขึ้นน้ำแล้ว โอ้โหเข้าเฉยเลย ว่ายเข้าเฉยเลย โอเคนะครับบึงบูรพาครับปลาบึกครับ ดึกๆเริ่มมีไซส์นะก็น่าจะเจ็ดแปดได้ไหม ได้นะครับตัวนี้น่าจะเจ็ดได้หกเจ็ดไปประมาณนี้ครับ เดี๋ยวตามกันต่อครับว่าใหญ่กว่านี้จะมีไหมที่บึงบูรพาครับโอเค เป็นไงครับนะเป๊ป
เดิมครับตบเด็ก
เหมือนเดิมครับ ตบเด็กอีกแล้ว <laughs> ฝนตกนะเด็กๆเข้าแล้วนะครับ เราจะลองขยับลายไปเรื่อยตอนนี้กี่เมตรครับนะเป๊ป ห้านะครับ ห้าเมตรนะครับก็ก็ยังเป็น ไซส์สี่ไซส์ห้าอยู่เป็นบึกกับสวายสลับกัน ที่นี่ครับบึงบูรพาฟิชชิ่งปาร์คครับ บึงบูรพาครับ ไซส์นี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ แค่เหงาได้นะครับไซส์นี้ ยังไม่เจอไซส์ใหญ่ๆครับตามกันต่อครับ <laughs> ตามกันต่อไปครับที่บึงบูรพาฟิชชิ่งปาร์คครับ ครับไซส์นี้ครับกินทั้งคืนครับผมไซส์นี้ ไปบอกพวกมา ไปบอกพวกข้างล่างเดี๋ยวนี้ ไปเรียกพ่อมาเลยมีพ่อไหม <laughs> โอเคครับตามกันต่อครับบึงบูรพาฟิชชิ่งปาร์คครับ ชลบุรีครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ บึงบูรพาฟิชชิ่งปาร์คครับชลบุรีครับ พามาดูภายในห้องนะครับ คืนไม่ได้ดูในห้องเลยว่าเป็นยังไงบ้าง นี่คือ ห้องนอนนะครับ ก็ประมาณนี้ ตาไซส์ S นะครับ ตรงนี้เป็นหน้าต่างนะครับ เปิดไป ก็สามารถชมวิวด้านนอกได้นะครับ นี่ครับ สวยงามครับผม และในห้องก็จะมีห้องน้ำเลยนะครับ ห้องน้ำกว้างขวางนะครับ นี่ครับแฮนด์ไลน์เลยนะครับวันนี้ โอเคนะครับ จบไปแล้วนะครับกับบึงบูรพาฟิชชิ่งปาร์คนะครับหนึ่งคืนนะครับกับ การเปิดบ้านพักนะครับค้างที่บึงบูรพาฟิชชิ่งปาร์คเป็นบ้านไซส์ S นะครับ ก็ปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่ยังยังไม่เข้าครับ ยังไม่เข้า เป็นปลาไซส์สี่โลห้าโลกำลังกำลังกินดีครับ กินเรื่อยๆครับ ตี สองเม็ดจะได้ปลา หนึ่งตัว หรือสามเม็ดจะได้ปลาสองตัวนะครับ ก็คงต้องรอเวลาปลาใหญ่ กินเหยื่อ ถามว่าปลาเยอะไหมปลาเยอะครับปลาขึ้นเยอะมาก แต่ว่าคงคงต้องรอจังหวะว่าปลาใหญ่มันจะกินเหยื่อช่วงไหน คือมันมันมันยังมันยังไม่เข้าใจว่าการที่มีเหยื่อลงไปตุ้มตุ้มเนี่ย คือมันต้องเข้ามากินนะ มันต้องเข้ามากินแต่ว่า ก็โอเคนะครับ บรรยากาศดีมาพักผ่อนกับครอบครัวอย่างเงี้ยโอเคเลยครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าว่าจะไปที่ไหนนะครับสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะครับ ฝากกด Like กด Share นะครับ กด Subscribe ให้ช่องท่องเที่ยวในครอบครัวเล็กๆ ช่องนี้ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
I'm the girl that they don't talk about, quiet with a big mouth. Listen for the doubt, then call it. Make you out for what you say to me. Look at every single date. If you got what I need, then oh, I'll take you on like a big deal. Legs you can unfeel, key in ignition. Just keep me full like I had a meal once in a while. Feel all that I, I know you like it, can't fight it. I might let you ride the wave.